ทุกคนฉันเป็นท้องร่วง แล้ววันนี้ทั้งวันก็คือยังไม่ได้กินข้าว กินข้าวก่อนสิ่งอื่นใด เพราะว่าจะกินยาด้วยแหละ
คือข้างบ้านเนี่ยเต็มไปด้วยร้านอาหารตามสั่ง อยากกินอะไรก็ไปสั่งกินแต่บางวันประเด็นปัญหาไม่ไม่รู้ว่าอยากกินอะไรนี่แหละ
ฉันกินไปด้วยเนาะ ฉันก็รู้สึกผิดไปด้วย เพราะว่ามันคือข้าวผัดหมู แล้วฉันกินคีโตอยู่ <laughs> ล่าสุดก็คือ ฉันไปเอาหอยลายมาใส่ <laughs> โอ้โหรู้สึกว่า มันมีแต่ข้าวมากเกินไป
แล้วล่าสุดแถวบ้านก็คือ โควิดระบาดหนักมาก